เอาเม็ดมะม่วงไหมจ๊ะหนูขายไม่แพง ซื้อปลาหมึกแผ่นกรอบไหมคะสิบห้าบาท ไม่เอาหรอจ๊ะหนูเพิ่งตกงานมา อืมไม่ขายแล้ว โดนดุอ่ะเขาขึ้นเสียงใส่อ่ะ ลูกค้าขึ้นเสียงใส่อ่ะ
ทำไมขายถูกจังอะ มีกำไรเหรอ
เราอยากจะได้ความรู้สึกว่ารู้สึกยังไงเวลาลูกค้าซื้อของแล้วมันเหนื่อยมากไหมมันเหนื่อยกว่าการแบบขึ้นไลฟ์ยังไง บางคนไม่แม้แต่จะหันมามองอ่ะไม่แม้แต่จะเหลียวมามองอ่ะ
อ้อม พี่ตุ๊กอยู่ไหน อ่ะ ไหน
เอา
พี่จะไปถ่ายคลิป
นี่ไงก็แต่งตัวอยู่เนี่ยไม่มาสักทีอะ จะใส่ถุงเท้ารอเลย
อันนี้คือไม่แต่งหน้าเหรอครับวันเนี้ย
แต่งหน้าเลยเราก็ไปขายของ นี่ พอจะเป็นแม่ค้าขายของได้ปะ อ้อมทัวร์ละ ตะกร้าอยู่ไหนตะกร้าก็จะไปขายของไงคือปกติอะเราอะไปเราก็เคยขายของเฉพาะแบบว่าขายไลฟ์อย่างนี้ใช่ไหมคราวนี้เราจะไม่ขายไลฟ์วันนี้เราจะลองไปขายแบบว่าไปเดินขายอะเหมือนที่แบบว่าแม่ค้าหาบเร่เขาเดินขายกันเนี้ยเราอยากจะได้ความรู้สึกว่ารู้สึกยังไงเวลาลูกค้าซื้อของแล้วมันเหนื่อยมากไหมมันเหนื่อยกว่าการแบบขึ้นไลฟ์ยังไงหรือว่าพี่จะเปลี่ยนอาชีพไปเดินขายดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วพี่อยากจะได้ความรู้สึกแบบว่าเออเวลาโดนปฏิเสธเวลาเขาใส่หัวอย่างเงี้ยไม่ซื้อแล้วเวลาเขาทำอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงเราอยากจะถ่ายทอดความรู้สึกเนี้ยออกมาเนี่ย พอได้ปะวะ
อันนี้เตรียมเตรียมของเรียบร้อยแล้วไปไปเลยไหม
เตรียมของเรียบร้อยไปสิ
อ่ะไป
ไปอ้อมึงเตรียมไปให้พอนะ ไปพร้อมแล้ว
ไป
โอ้ยของขายปลาหมึกแผ่นกรอบนี่ปลาหมึกแผ่นกรอบนะคะแล้วก็
นี่ค่ะ
อะไรนะคะ เกี๊ยวโกะอันนี้สินค้าขายดีของที่ร้านเลยนะคะ เม็ดมะม่วงต้องมีไหมคะ มีตังทอนไปด้วยนะเป็นแม่ค้าที่ทำการบ้านมากนี่ตังทอนเนี่ยตังทอนเนี่ย ตังทอนก็มีนะเนี่ยพร้อมปะล่ะนี่เหรียญ นี่เหรียญก็มี เดี๋ยวเวลาสมมุติว่าใครให้บาทเราจะได้เปิดถุงให้เขาดูว่าเราแบบว่า แบบยังขายไม่ได้เลยอย่างนี้ไงเอาตังค์ใส่ไว้ตรงนี้ไงบอกโอ้พี่ช่วยหนูซื้อหน่อยเถอะหนูหนูขายไม่ได้เลยวันนี้หนูยังขายไม่ได้เลยอย่างนี้ไง
เราจะไปขายที่ไหน
เดี๋ยวเราจะไปขายแถวเนี่ยวัชรพลอ่ะร้านที่เราชอบไปนั่งกินเราก็วันนี้เราจะลองสวมบทบาทเป็นแม่ค้าดูบ้างก็บางร้านเขาให้เข้าขายไงบางร้านไม่ให้ขายก็ก็ถ้าเขาไล่จะรู้สึกยังไงเราอยากจะรู้สึกความรู้สึกนั้นนะเราจะมาถ่ายทอดได้ว่าเออไปโดนไล่ว่ะเฮ้ยเขาไม่ให้ขายว่ะอะไรอย่างเงี้ยไป
ในระหว่างนี้พี่ตุ๊กก็กลัวว่าคนจะจำได้ก็เลยไปเอาหมวกมา
ใส่หมวก วันนี้ตื่นเต้นมากเลยอะคือมันแบบหัวใจเต้นตุ๊บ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  เป็นอีกความรู้สึกหนึ่งที่ไม่เคยทำอะไปขายของอะ
มันไม่เหมือนกับขาย ในห้องใช่ไหม
ไม่เหมือนขายในห้องเราเราขายเราคอนแทคลูกค้าทางสายตาแล้วก็คำพูดเฉยๆเราไม่ต้องเดินแต่ว่าวันนี้เราไป ไม่ขายของคือเราแบบ เราต้องแบบเดินแล้วเราต้องไปพูดยังไงให้เขาซื้ออะไรอย่างเงี้ยเออมันตื่นเต้นอะตื่นเต้นจริงๆอะ ร้อนอะ มา จัดของก่อน เดี๋ยวเราตกลงราคากันก่อนเราขายกี่บาทดีอะ อันนี้ขายกี่บาทดีอะยี่สิบ อันนี้ยี่สิบ ทุกอย่างยี่สิบเนาะ
อ่าทุกอย่างยี่สิบอ่าทุกอย่างยี่สิบ
โอเค ทุกอย่างยี่สิบค่ะ แล้วถ้าเราขายแล้วถ้าเราตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นมากเลยอ่ะ ตื่นเต้นแบบว่ามือสั่นเลยตื่นเต้นอ่ะ ตื่นเต้นอ่ะ เฮ้ยตื่นเต้น เริ่มเลยเหรอ
อันนี้ขออนุญาตร้านละร้านก็ให้ขาย
โอเค
ไม่กล้าเดินเข้าไปเหรอ เดี๋ยวตั๋วให้เจ้าของร้านหน่อยเอาเอาของ
เขิน เขินนะเฮ้ยมันมันยากมากเลยนะคือการเราเป็นแม่ค้าเดินขายอ่ะความรู้สึกแรกเลยคือมันต้องกล้ามากอ่ะมันต้องกล้าแค่ไหนที่แบบเดินไปแล้วกับพี่ขาเฮ้ย
เหรอ
ยากว่ะ
อันนี้ไม่กล้าเดินเข้าไปด้วย
ไม่ไม่กล้า
เอาลองดู
เดินไปขายอาจจะสั่นนะขาสั่นนะ
ลอง ลองดูลูกค้าลูกค้าอยู่
เออ แล้วเขาก็นั่งคุยกันอยู่แบบแล้วเวลาเขา
ก็เดินก็เดินก็เดินไปขาย
เขานั่งคุยกันแล้วเราก็ต้องไปพี่คะซื้อขนมไหมอย่างเงี้ยอุ้ย พี่ซื้อซื้อขนมไหมคะ หนูเพิ่งขายวันแรกอ่ะ หนูหนูแถมนี่ให้สองแพ็ค ลูกค้าก็แอบงงๆว่าทำไมขายยี่สิบ
อ่า
ลูกค้าที่ซื้อคือเมา
ได้ได้ไปกี่บาทเมื่อกี้
ร้อยหนึ่ง
ได้ร้อยหนึ่งเลยเหรอ
อืม ว่าเราแถมเขาก็เลยจ่ายตังค์แล้วก็เลยขายได้ร้อยหนึ่งเขาบอกว่าให้เปลี่ยนไปขายลอตเตอรี่ เขาก็ซื้อด้วยความแบบงงๆอ่ะเออแต่เขาก็ซื้อตั้งร้อยหนึ่งเลยเฮ้ย เออค่อยจะแบบไม่ตื่นเต้นหน่อยแต่เวลาคนที่ไม่ซื้อเขาก็ไม่ซื้อเลยนะดูก็ไม่ดูนะเวลาใครที่แบบว่าไม่ซื้อน่ะคือไม่ซื้อเลยแล้วก็ไม่ดูด้วยแต่ว่าเราอ่ะดีใจนะที่แบบเวลาใครเรียกซื้ออ่ะเฮ้ยมันดีใจมากเลยอ่ะคือดีใจแบบดีใจเลยอ่ะ เออแค่นี้ก็แบบไปร้านต่อไป ซื้อเม็ดมะม่วงไหมคะ ถุงละยี่สิบ มีเม็ดมะม่วง มีแอลมอนด์ด้วย
มองใหญ่เลยว่าใครโอ้ยเป็นแบบปิด
แม่จำได้ไหมเมื่อกี้
อ๋อจำไม่ได้ค่ะ
หรอจำไม่ได้เลยเหรอ
ค่ะค่ะ
นี่คือลูกค้าประจำของร้านพี่ตุ๊กใช่ไหมคนนี้
อ่าค่ะ <laughs> เมื่อกี้มามา
ไปแล้ว
มีเม็ดมะม่วงเอาเม็ดมะม่วงไหมคะ พี่จ๊ะมีเม็ดมะม่วงอัลมอนด์พี่รับไหมจ๊ะ มีหลายอย่างเลยนะจ๊ะ มีมีเม็ดมะม่วงแอลมอนด์กับของทะเลพี่รับไหมจ๊ะ ค่ะ มีเม็ดมะม่วงแอลมอนด์รับไหมคะถุงละยี่สิบค่ะ มันก็ขายยากนะแม่
อ่า
ลูกค้าก็ไม่ซื้อเลยนะลูกค้าไม่ไม่ไม่หันมองด้วยนะอันนี้คือแม่แม่เป็นลูกค้าด้วยเป็น
อืม ค่ะ
เอฟ ซี ด้วย
ค่ะ
แม่ยังจำไม่ได้เลยแม่ส่ายหัวอย่างเดียวเลยแล้วก็มาแม่ ส่ายหัวอย่างนี้เลยแม่จำไม่ได้
<laughs> จำจำได้เหมาหมดตะกร้าเลย
แม่ ขายขายของแบบคนเดินขายยากนะ
อ่าขายยากค่ะ
ขายของแบบอย่างเงี้ยโอ้โหเดี๋ยวนี้ขายยากเลยรู้เลยว่าขายยากอ่ะ
ค่ะ แบบว่าเราไม่ใช่ลูกค้าไงคือลูกค้าเข้ามาประจำเราก็จะบอกมาขายเราเราก็จะไล่ให้ไปขายไปขายข้างในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ ใครที่เดินขายแบบเนี้ยมาสะท้อนให้เห็นเลยนะว่าเดี๋ยวนี้ คนไม่ซื้อไม่พอคนไม่แม้แต่จะดูว่าของน่ะ ดีหรือไม่ดีมีคุณภาพหรือเปล่าอุ้ยมันก็ยากนะการเป็นเดินขายแบบเนี้ย จะต้องแบบบางทีโต๊ะหนึ่งอ่ะเห็นไหมทั้งร้านอ่ะขายไม่ได้เลยสักชิ้นนึงก็ขายไม่ได้อ่ะ แล้วมันจะต้องเดินแบบกี่กี่แบบจะต้องเดินกี่ร้านล่ะถึงแบบจะมีคนซื้อสักหนึ่งจะต้องเดินกี่โต๊ะถึงจะมีคนซื้อสักหนึ่งอ่ะยากนะ เออเวลาแบบคนไม่ไม่ซื้อ มันก็เสียใจนะเราเป็นแม่ค้าใหม่อ่ะอืม แล้วก็ลองนึกสภาพดิเวลาเราช่วยน้องซื้อนู่นนี่นั่น เวลาแบบว่าเอานี่มาเหมาหมดเลยอ่ะ คือเขาจะดีใจขนาดไหนอ่ะ เออ มันมันสัมผัส นี่ถ้ามีคนเหมาหมดเลยนะ จะดีใจมากเลยวันนี้ แม้แต่แม้แต่ชายตามองยังไม่มองเลย เออ มันยากนะอาชีพเนี้ย นึกถึงตอนที่เราไปเหมาของคนอื่นอ่ะ เขาจะดีใจมากขนาดไหนเนาะ
ในระหว่างนี้นะครับ แม่ค้าก็เกิดความเศร้านะครับ เพราะว่าขายไม่ได้ ตอนนี้ก็ได้แต่นั่งเหม่อมองอยู่ อันนี้คือที่ใหม่ใช่ไหม
ที่ใหม่อ่ะ ร้านเยอะด้วย เติมของละ ละ เอาเม็ดมะม่วงไหมจ๊ะหนูขายไม่แพง ไม่เอาเหรอจ๊ะ พอดีหนูเพิ่งตกงานมาพี่ดูหน่อยไหม ไม่เอาเหรอจ๊ะ ซื้อเม็ดมะม่วงอัลมอนด์ไหมคะหนูเพิ่งขายวันนี้วันแรกเลยจ้ะ หนูขายไม่แพงพี่ดูก่อนไหม เพราะอย่างเงี้ยหนูขายยี่สิบ พวกอัลมอนด์พวกเม็ดมะม่วงพวกเนี้ยจ้ะ ยี่สิบ พอดีหนูเพิ่ง ยี่สิบ อัลมอนด์ของอันนี้อัลมอนด์เมกา สุกค่ะอบแล้ว อบธรรมชาติ พอดีหนูรับเขามา แล้วก็มีพวกอย่างนี้ก็ถุงละยี่สิบเหมือนกัน ฟักทองธัญพืช กล้วยกล้วย
ก็ยี่สิบอ่ะ
ใช่ค่ะ กล้วยก็กล่องละยี่สิบค่ะ พอดีหนูเพิ่งตกงานมาหนูก็เลยลองมาขายวันแรกดู
ทำไมขายถูกจังอะ มีกำไรอ่ะ
ก็อยากขายให้หมด อันนี้ทำใหม่ๆเลยค่ะ ปลาหมึกแผ่นกรอบก็แพ็คละยี่สิบเหมือนกัน พอดี ได้มาเยอะ
ม่วงเอาไหมหมดเลยมีเท่าไหร่เอาไหมหมดเลยมีเท่าไหร่
ยี่สิบหมดเลย
ใช่ค่ะ
เอามาหมดเลยเอามาหมดเลย ขายเหมือนไม่เอากำไรเลยขายเหมือนไม่เอากำไรเลย
ถ้าเนี้ยยี่สิบนะพี่สั่งเป็นร้อยอันเลย
หนูขายหนูก็ลองมาขายดูว่าถ้าเป็นแม่ค้าแล้วมันจะเป็นยังไง มันจะขายยากไหมมีคนจะซื้อไหมอะไรเงี้ย มีคนแบบซื้อไหมแล้วอาชีพแม่ค้ามันยากไหม
สวัสดีครับ พี่เหมาหมดเลยเหรอ
เขาเหมาหมดเลย
เหมาหมดเลย
หนูอ่ะเป็นแม่ค้าเจ้าใหญ่ที่ขายอยู่ในออนไลน์ก็หนูขายเม็ดมะม่วงพวกนี้แหละ แต่คราวนี้วันนี้หนูอยากจะมา เป็นคนเดินขายดูบ้างหนูว่ามันยากนะ มันยากกว่าที่หนูเป็นแม่ค้าไลฟ์ตั้งเยอะอ่ะ
ดูของ
ให้ดูของก่อนแล้วก็มาบอกว่า ยี่สิบ พี่ก็เอ๊ะมันเป็นไปได้เหรอ ยี่สิบ พี่ตกใจมาก มันไม่น่าจะเป็นไปได้ว่ามัน ยี่สิบ บาทไง เราก็เลยต้องเช็คก่อนว่าเออ
ก็เลยขายได้เป็นไง
ก็เลยเหมาไปเลยค่ะ ใช่เหมาเลย
ดีใจที่มีลูกค้าซื้อ
ได้แบบสงสัยมากว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้
รับเงิน
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะพี่ ขอบคุณค่ะ
ให้รวยๆนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่
ครับโชคดีครับ
ค่ะ ขายหมดแล้ว เดี๋ยวไปเอาเติมของก่อนของที่แบบของท้ายรถยังมีอีกเยอะ ก็ดีใจนะ ก็พี่เขาก็ซื้ออ่ะ เออ ก็ดีใจอ่ะ ก็เดี๋ยวขายต่อนะ
ตอนนี้เปลี่ยนแผนใหม่ใช่ไหม
ใช่ ลองขายแบบปลาหมึกอย่างเดียว ว่าแบบมันจะขายง่ายขึ้นไหมแบบไม่ต้องของหลายอย่าง คือแบบอย่างนี้อะไรปลาหมึกแบบนี้เขาก็แบบเห็นเลยอะว่ามันเป็นปลาหมึกอะอย่างเงี้ย ไป ซื้อปลาหมึกแผ่นกรอบไหมคะสิบห้าบาท ไม่เอาหรอกคะหนูเพิ่งตกงานมาดูก่อนไหมคะ ไม่เอาหรอกคะ ค่ะ อันนี้คือมาใหม่ๆเลยพอดีหนูเพิ่งตกงานมาหนูก็เลยลองมาเป็นแม่ค้าดูอะค่ะ อันนี้เก็บได้ประมาณหนึ่งเดือน เพราะว่าของมันเพิ่งมาจากโรงงานค่ะ
เป็นไงพี่
ฉุกเฉินลูกค้าจะโอนจำเลข <laughs> จำเลขบัญชีไม่ได้ เขาก็ซื้อนะสิบห้าบาทอะ
เอาเหรอ
เออ
อันนี้อันนี้ดูขายง่ายอยู่ไหมหรือว่า
อันนี้ขายง่ายกว่าด้วยราคาด้วยอะไรอย่างเงี้ย ขายง่ายกว่านะ ไป ล่าต่อไป รับปลาหมึกแผ่นกรอบไหมจ๊ะแพ็คละสิบห้าบาทจ้ะ ไม่เอาหรอจ๊ะหนูเพิ่งตกงานมาหรอคะ ได้จ้า โดนดุอ่ะเขาขึ้นเสียงใส่อ่ะ เขาพูดแบบว่าเหมือนกับว่าไล่อ่ะให้ไปไปอะไรอย่างเงี้ย เสียใจว่ะ เอาเม็ดมะม่วงจ้าหนูขายไม่แพง ซื้อปลาหมึกแผ่นกรอบไหมคะสิบห้าบาท ไม่เอาหรอจ๊ะหนูเพิ่งตกงานมา อืมไม่ขายแล้ว โดนดุอ่ะเขาขึ้นเสียงใส่อ่ะ ลูกค้าขึ้นเสียงใส่อ่ะ เราอยากจะได้ความรู้สึกว่ารู้สึกยังไงเวลาลูกค้าซื้อของแล้วมันเหนื่อยมากไหมมันเหนื่อยกว่าการแบบขึ้นไลฟ์ยังไง รู้สึก fail fail นะ มันเหนื่อยนะ ยากนะ ยากกว่าการเป็นแม่ค้าไลฟ์นะ ต้องใช้ความอดทน ลูกค้าบางคนที่ซื้อเยอะๆอ่ะ ก็ดีใจมันเป็นเหตุการณ์ที่แบบดีใจ ในหนึ่งวันเลยอ่ะ เป็นแบบเหตุการณ์ประทับใจเลยอ่ะ กลยุทธ์เราไม่มีไปเพื่อจะเดินขายอย่างเดียว ใครไม่ซื้อเราก็เดินจากมา ใครไม่ซื้อเดินจากมา พอมันเดินแบบคนที่ไม่ซื้อเราเดินเดินแบบปฏิเสธเราเรื่อยๆเราก็ต้องคิดว่าต้องหากลยุทธ์อ่ะ เออ มัน มัน เราจะปล่อยให้ชะตากรรมเราไม่มีคนซื้อต่อไปหรอ ก็หากลยุทธ์ ก็คุยกับน้องในทีม น้องในทีมก็บอกว่าให้ลองให้เขาดูของก่อนไหมพี่อะไรอย่างเงี้ย เออ พอให้เขาดูของก็ดีขึ้นนะ ก็ขายได้ขึ้นนะ โดนลูกค้าปฏิเสธ มันเป็นเรื่องธรรมดาแหละ แต่มันก็มีเฟลอะ พอเราซื้อเยอะๆลูกค้าก็ ก็เสียง ก็เสียงเข้มใส่อ่ะ โอ้ ก็เสียใจอ่ะ เสียใจเลยอ่ะ แต่มันก็ไม่ได้ความผิดลูกค้านะ มันก็เป็นความผิดเราแหละ เราไปตื้อเขานั่งกินข้าวอยู่ เขาไม่ได้มี แบบฉันจะมาซื้อของเพราะฉันนั่งกินข้าวอยู่อะไรอย่างเงี้ยเห็นใจซึ่งกันและกันอ่ะไอคนนั่งกินข้าวเขาก็อยากจะมีการนั่งกินข้าวของเขาไม่อยากให้ใครมารบกวนการขายของแต่คนขายของก็ก็ต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้องอ่ะก็ต้องขายอ่ะก็ฝากถึง เอฟ ซี นะคะ ใครที่กำลังขายของอยู่ช่วงนี้ขายยากจริงเพราะว่าลูกค้าอาจจะมีประสบการณ์ที่ไม่ดีมาลูกค้าอาจจะโดนยัดของมาลูกค้าอาจจะโดนของไม่ดีมาอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องยอมรับนะว่าขายยากจริงช่วงนี้ใครที่แบบว่าเหมือนอย่างเหมือนลูกค้าถ้าลูกค้าไม่รู้จักเราไม่เชื่อมั่นเรามันก็ขายยากนะเพราะลูกค้าไม่รู้เลยว่าเราจะยัดของไหมของจะใหม่ไหมของจะอะไรไหมของขายถูกเกินไปก็ก็ไม่ซื้อขายแพงเกินไปก็ขายยากอยากให้อดทนแหละช่วงนี้ก็ทุกคนก็ต้องผ่านไปให้ได้ก็อยากให้ทุกคนอดทน สิ่งหนึ่งที่มันอยู่ในใจที่อยากจะบอกนะถ้ามันไม่เหนือบ่ากว่าแรงเราช่วยซื้อต้องช่วยกันซื้อเหมือนกับ สังคมมันจะได้อยู่ด้วยกันได้มีคนขายของมีคนช่วยซื้ออะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าอย่างตุ๊กเนี่ยตุ๊กก็ช่วยซื้อนะก็อยากจะให้เห็นใจคนที่เป็นแม่ค้าด้วยกันแล้วก็เออช่วยซื้อกันหน่อย